วันนี้ครับผมจะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดทั้ง 8 วันนะครับบางคนบอกอุ้ยหมอกฤษณ์มันมี 7 วันไม่ใช่เหรอมีคนที่เกิดพุธกลางคืนเขาเรียกร้องมาครับว่าขอให้เพิ่มพุธกลางคืนไปหน่อยได้ไหมผมก็จะเพิ่มพุธกลางคืนไปด้วยนะครับวันนี้วิชาที่ผมจะมาทำนายนั้นนะครับเรียกว่าวิชาทักษารามัญครับต้องบอกว่าเป็นตำราเก่าแก่ของพญาโหราธิบดีแหยมวัชรโชตินะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นตำราที่สืบทอดกันตั้งแต่สมัยยุคกรุงศรีอยุธยาครับใช้ทำนายดวงชะตาได้อย่างแม่นยำเลยนำมาทำนายท่านครับแต่ต้องบอกนะครับว่าปกติตำรานี้ใช้นามกำเนิดครับแต่ผมก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นใช้วันเกิดนะครับเอาละวันนี้นะครับผมจะทำนายดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนะครับอยากรู้ดวงชะตาของท่านแล้วไหมครับถ้าอยากรู้ดวงชะตาของท่านตามวิชาทักษารามัญนี้ก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดถูกใจกดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับต้องกดเลยนะครับตอนนี้เพราะถ้าไม่กดอาจจะไม่เห็นคลิปของผมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านฝากกดนิดนึงครับและที่สำคัญครับกำลังใจสำคัญของผมตอนนี้ขอทุกท่านกดไลค์กดแชร์ตรงนี้จะกราบขอบคุณมากท่านใดที่กด3แชร์ผมขอให้ท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกหวยรวยเบอร์ทุกงวดนับตั้งแต่นี้สาธุสาธุสาธุนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับต้องบอกว่าตามหลักทักษารามัญครับมีดาวอาทิตย์เป็นบริวารนะครับตามตำราบอกว่าทำงานคล่องแคล่วแต่ไม่รอบคอบรับอาสาเจ้านายดีมีการศึกษาพอสมควรเหมาะทำงานฝ่ายธุรการประจบใครไม่ค่อยเป็นเป็นคนหยิ่งอยู่ในใจนิสัยเปลี่ยนแปลงง่ายครับมีดาวจันทร์เป็นอายุเป็นคนทำงานเป็นระเบียบแต่ไม่ค่อยว่องไวนักเป็นคนใจน้อยแสนงอนชอบการประจบยกย่องมีอารมณ์โกรธง่ายชอบเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดลมโลหิตจางหรือทวารช่องคลอดครับสำหรับคำทำนายในด้านของเรื่องบริวารต้องบอกว่าคุณเองนั้นเป็นคนทำงานคล่องแคล่วแต่เป็นคนไม่ค่อยรอบคอบเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังจะเกิดความเสียหายนะครับเป็นคนที่รับอาสาเจ้านายจะดีจะมีคุณแก่ตัวเองเพราะฉะนั้นพยายามอยู่ใกล้เจ้านายไว้พยายามทำงานอะไรที่รับอาสาจะดีเป็นนายหน้าจะดีนะครับเป็นคนที่ดวงทางการศึกษามีพอสมควรเหมาะแก่การทำงานฝ่ายธุรการทำงานเป็นเซลล์ทำงานค้าขายเด่นสุดๆครับเป็นคนประจบใครไม่ค่อยเป็นพูดจาตรงผงผางเป็นคนมีความหยิ่งอยู่ในใจนิสัยเป็นคนเปลี่ยนแปลงง่ายชอบใช้คำพูดคนอื่นมากำหนดพฤติกรรมและความคิดตัวเองนะครับสำหรับด้านการงานครับต้องบอกว่าเป็นคนทำงานเข้มแข็งกล้าหาญตัดสินใจเด็ดเดี่ยวกล้าได้กล้าเสียยอมรับผิดในข้อบกพร่องของตนไม่โยนความผิดให้แก่ผู้อื่นมีพลังใจเข้มแข็งไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคจอมบงการทำงานตรงไปตรงมาไม่มีการบิดพลิ้วรักความยุติธรรมมีพฤติการจิตใจห้าวหาญเป็นนักต่อสู้ที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับในด้านโชคลาภและความสำเร็จเป็นคนที่เจรจาพาทีเป็นที่ถูกใจคนพูดจาดีมีสัมมาคารวะดีมีปัญญาดีและมีปัญญาลึกซึ้งครับรู้จักวิธีการต่างๆเหมาะกับการเป็นนักพูดนักขายหรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับการติดต่อล็อบบี้ยิสต์ประชาสัมพันธ์คนกลางเรียกได้ว่าจะร่ำรวยอย่างม มากๆเลยทีเดียวครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่มีนิสัยไม่ค่อยระแวดระวังภัยคบคนก็มักจะถูกคนอื่นเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลามักมีอารมณ์ขุ่นอยู่เสมอมักพูดจาห้าวไม่น่าฟังทำความดีไม่ตลอดนานครับมีวิถีชีวิตที่อาภัพญาติพี่น้องและเพื่อนไม่ค่อยถูกใจครับทำดีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนหรือญาติพี่น้องมักจะมองข้ามคุณไปอยู่โดยตลอดทีเดียวเลยนะครับสำหรับด้านอุตสาหะต้องบอกว่าอุดมไปด้วยวิทยาการต่างๆนะครับมีความรู้ความมั่นคงมีสติปัญญาหลักแหลมเป็นนักค้นคว้าหาเหตุผลรู้การรู้งานรู้ประมวลมีความรู้ดีครับดวงชะตาแบบนี้มักจะมีความรู้สูงหรือไม่ก็จบปริญญาครับในด้านมนตรีต้องบอกว่าจะมีหลักฐานทรัพย์สินคารด้วยสติปัญญาของตนเองเพื่อคนอื่นนั้นสั่งสมทรัพย์สินได้ลำบากครับต้องทำด้วยตัวเองจะประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเรื่องที่ต้องระวังนะครับเป็นคนที่ทำการอะไรก็มักจะโรเรแล้วก็เปลี่ยนใจง่ายแม้จะมีโครงการดีก็มักจะไม่มีการลงมือหรือริเริ่มหรือเมื่อได้ดำเนินกิจการใดก็มักจะเลิกล้มหรือละทิ้งเหมือนกับคนท้อแท้และประสบเคราะห์กรรมอย่างน่าสงสารทีเดียวเพราะฉะนั้นครับคิดอะไรแล้วรีบลงมือทำดวงชะตาท่านจะประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์ตามตำราทักษารามัญต้องบอกว่าดาวจันทร์เป็นบริวารครับเพราะฉะนั้นจะเป็นคนทำงานประณีตแต่ช้านะครับเหมาะในทางช่างประดิษฐ์เป็นที่รักใคร่ของญาติและเพื่อนร่วมงานไม่ชอบหักหานใครนิสัยระมุนระม่อมครับสำหรับเรื่องของอายุและสุขภาพเป็นคนที่อ่อนระมุนไม่กล้าหาญเป็นผู้ตามมากกว่าเป็นผู้นำไม่ชอบออกความคิดเห็นทำงานเป็นระเบียบแต่ต้องระมัดระวังโรคเกี่ยวกับฟันก้นกบหลังและก็บริเวณเอ็นหัวเข่าครับสำหรับคำทำนายเกี่ยวกับตำแหน่งเดชตามหลักทักษานะครับต้องบอกว่าทำกิจการอะไรแน่แน่วไม่โอนเอ็นไปตามคำพูดใช้มันสมองของตนเป็นครูครับทำการทำงานเฉียบแหลมมีคติพจน์เป็นที่น่านับถือไม่เป็นคนสับปรับมีจิตวิทยาสามารถหยั่งความนึกคิดของคนอื่นออกรู้วิเทสโลบาเยี่ยมนะครับมีความคมคายในการพูดทำงานมีระเบียบมีพฤติการเยี่ยงบัณฑิตครับสำหรับตำแหน่งสีตามหลักทักษะต้องบอกว่าจะมีมรดกเป็นปึกแผ่นมีวงศาคณาญาติได้รับเกียรตินิยมในผลงานของตนถึงแม้จะมีคนคิดปองร้ายคนที่ปองร้ายนั้นในที่สุดก็จะแพ้ภัยครับอายุยืนและจะสมองปลอดโปร่งครับสำหรับตำแหน่งมูละตามหลักทักษะต้องบอกว่าท่านมักเป็นคนที่มีความนึกคิดสมซึมเป็นคนเชื่อง่ายขาดการไตร่ตรองมักหลงคำยอมักคิดว่าตนทำถูกเสมอเป็นทาสแห่งคำเยินยอคือใครก็ตามที่พูดดีกับท่านท่านมักจะเชื่อและมองเขาในแง่ดีจนสุดท้ายมักจะถูกคนเหล่านี้หักหลังอยู่ตลอดเวลาทีเดียวครับสำหรับตำแหน่งอุตสาหะตามหลักทักษะทำนายว่าท่านเป็นคนมีชาวยานปุโปร่งเป็นคนเก่งผลงานเลิศงานใดที่ไม่มีใครทำท่านสามารถทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับเป็นคนที่รู้เท่าทันเล่ห์กลมีมุตโตไม่เอาเปรียบใครเป็นคนที่เรียกได้ว่าเงินซื้อท่านไม่ได้ครับสำหรับตำแหน่งมนตรีตามหลักทักษะต้องบอกว่าจะมีวาสนาครับสร้างตัวเองให้รุ่งเรืองขึ้นมีผู้สนับสนุนช่วยเหลือเป็นส่วนมากมีคนรักมากกว่าคนชังมีโชคลาภเกิดขึ้นเป็นเนืองนิดถึงแม้จะยากจนในตอนต้นแต่ก็จะได้เป็นเศรษฐีหรือคนมีกินในบั้นปลายครับสำหรับจุดเสียนะครับท่านมักมีปฏิกิริยา ร้อนแรงผุบผลับผุนผันมีพฤติกรรมค่อนข้างดื้อถือดีจองหองบางครั้งมักรำพองตนจะนิยมขบวนการที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเพราะฉะนั้นลดความเป็นคนหัวดื้อตรงนี้จะดีมากๆครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับจะมีดาวอังคารเป็นบริวารตามรักษาเพราะฉะนั้นท่านเป็นคนที่แข็งขยันทำงานมั่นคงเหมาะในทางช่างกลหรือเกี่ยวกับคนมีสีเกี่ยวกับข้าราชการหรือเครื่องยนต์กลไกจะดีมากๆครับนิสัยเป็นคนซื่อไม่เอาเปรียบเพื่อนไม่เอาเปรียบญาติพี่น้องแต่มักถูกคนอื่นเอาเปรียบครับเป็นคนเสียสละให้แก่ผู้อื่นคิดถึงคนอื่นก่อนทุกใจเพราะคนอื่นก่อนเรื่องตัวเองเอาไว้ทีหลังครับแต่สิ่งที่น่าน้อยใจนิดหนึ่งของท่านเกิดวันอังคารคือเป็นคนที่เกิดมาทำเพื่อผู้อื่นตลอดแต่บางครั้งผู้อื่นมักมองไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณครับสำหรับตำแหน่งอายุตามหลักศึกษาต้องบอกว่าท่านเป็นคนทำงานละเอียดเรียบร้อยแต่มักจะเป็นคนขี้ระแวงคิดมากและสมองสับสนเป็นคนหูเบาเชื่อคนง่ายต้องระมัดระวังโรคเกี่ยวกับถุงน้ำดีกระเพาะอาหารและหลอดลมครับสำหรับตำแหน่งเดชตามหลักทักษะต้องบอกว่าจะทำให้ท่านเป็นคนทำงานที่ค่อนข้างจะเคร่งเครียดเป็นนักค้นคว้าเป็นนักทดลองทดสอบไม่เชื่อใครก่อนจะได้เห็นผลประจักษ์นะครับจะเป็นคนที่ชำนาญด้านการฝีมือไม่ว่าจะเป็นช่างประดิษฐกรรมการประดิษฐ์อะไรต่างๆหรือแม้แต่เกี่ยวพันกับของเก่าของมือสองก็สามารถทำได้บทจะทำอะไรทำจริงเป็นคนจมปักกับสิ่งนั้นรักใครรักจริงชอบใครชอบจริงเกลียดใครเกลียดจริงเกลียดเข้ากระดูกดำนี่คือนิสัยส่วนตัวของท่านนะครับสำหรับตำแหน่งสีตามหลักทักษะรามัญต้องบอกว่าท่านเป็นคนที่มีปัญญาบริสุทธิ์มีวาสนาใหญ่โตปกครองคนเป็นที่น่าเคารพครับไม่มีใจคิดร้ายต่อใครเป็นคนที่ใจดีกับคนอื่นชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เป็นเนืองนิดครับสำหรับตำแหน่งมูละทำนายได้ว่าท่านมักจะเป็นคนที่เวลาอยู่คนเดียวก็มักจะซึมเสื่องมักจะคิดถึงแต่อดีตมักจะนึกถึงแต่สิ่งที่เศร้าๆของตัวเองตลอดเวลาครับและท่านต้องระวังนะฮะเพราะมักจะหลงเชื่อคนผิดมีความฉลาดในทางที่ไม่ควรมีวิชาความรู้บางครั้งใช้ไม่ถูกทางบางครั้งเห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นคนเลวเป็นคนดีเห็นคนดีเป็นคนเลวเพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังเรื่องการคบคนด้วยครับสำหรับตำแหน่งอุตสาหะตามหลักทักษะทำนายได้ว่าเป็นคนคล่องแคล่วกิจภาระทุกชนิดทำได้อย่างดีเยี่ยมครับเป็นคนคล่องแคล่วในการประสานงานรู้จักวางตัวให้ถูกอัธยาศัยของคนส่วนมากท่านเป็นคนที่ต่อไปจะเป็นคนที่สังคมยกย่องในความสามารถของท่านขอให้ทำไปสุดอย่าท้อซะก่อนครับสำหรับตำแหน่งมนตรีตามหลักทักษะต้องบอกว่าท่านเองจะเป็นคนที่ต่อไปจะมีเกียรติยศมีโอกาสได้เป็นกรรมาธิการเป็นใหญ่เป็นโตทำกิจการก็จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจทำราชการก็จะมีภูมิฐานยศสูงครับสำหรับจุดเสียของท่านที่เกิดในวันอังคารท่านจะดำเนินการอะไรมักจะเฉื่อยช้ารอคอยและไม่ค่อยจะแน่ใจว่ากิจการที่จะดำเนินนั้นเกิดผลหรือไม่ทั้งที่รับฟังเหตุผลของเพื่อนหรือในความนึกคิดของตนก็ไม่กล้าตัดสินใจโดยปกติมักอาศัยความคิดและการดำเนินการของคนอื่นก่อนแล้วจึงคล้อยตามคือความเป็นผู้ตามมากกว่าจะเป็นผู้นำนี่คือข้อเสียของท่านนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธตามหลักทักษะรามัญนะครับต้องบอกว่าพุธเป็นบริวารทำนายได้ว่ามักจะเป็นคนช่างเจรจารู้การรู้งานรู้การประสานมิตรประสานไมตรีประสานงานครับเหมาะในการเกี่ยวกับเป็นการล็อบบี้ยิสก็ได้เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานก็ได้เกี่ยวกับค้าขายก็ดี ปรุงอาหารคาวหวานขายอาหารดีมากและเป็นคนที่สามารถประจบคนและคนเชื่อคนหลงไหลตรงนี้เป็นข้อดีเลยครับสำหรับตำแหน่งอายุทำนายได้ว่าท่านมักจะเป็นคนที่ทำงานเคร่งขรึมเวลาทำงานแล้วไม่สนใจใครบางทีทำงานหรือหวังอะไรแล้วทำแบบสุดโต่งไม่สนใจเพื่อนฝูงไม่สนใจญาติพี่น้องเลยเรียกได้ว่าทำกันจนลืมเวลาจนไม่มีเวลาให้ครอบครัวเพื่อนฝูงจึงมีปัญหาอยู่บ่อยครั้งนะครับบางครั้งเนี่ยคุณเองเป็นคนที่คิดมากจึงมีอารมณ์ขุ่นมัวอยู่เสมอเวลาทำงานหรือทำอะไรก็มักจะไม่ชอบสวนเสเฮฮาต้องระมัดระวังเป็นโรคเครียดโรคไมเกรนหรือปวดท้ายทอยปวดหัวปวดศีรษะอยู่บ่อยครั้งครับสำหรับตำแหน่งเดชตามหลักทักษะต้องบอกว่าการทำงานของท่านจะใช้สติปัญญาสูงรู้จักบริหารและระบบการจัดการดีมากครับมีเกียรติภูมิเป็นที่น่าเคารพมีโอกาสเป็นนักกฎหมายและนักการปกครองก็จะมีพฤติการที่รักสงบครับสำหรับตำแหน่งสีตามหลักทักษะทำนายได้ว่าท่านจะสร้างตัวเองมีหลักมีฐานมั่นคงมีความเฉลียวฉลาดและไหวพริบในการประสานงานกับผู้ใดผู้หนึ่งทำกิจการเป็นหลักจะเจริญก้าวหน้าครับสำหรับตำแหน่งมูละทำนายได้ว่าท่านมักจะอับเฉาเบาปัญญามักจะเห่อเคลิ้มไปในทางที่ผิดอวดดีไม่ถูกทางมักเป็นคนที่ได้ดีและมักลืมฐานะตนคือเป็นคนที่เวลาได้เงินมาอาจจะใช้เงินเก่งใช้เงินเกินตัวตรงนี้ต้องระมัดระวังครับท่านเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วเด่นมากๆจนมีคนอิจฉาและเกลียดท่านนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปแสดงตัวว่าโอเวอร์หรือมั่งมีจนเกินตัวเพราะจะมีคนเกลียดเอาตรงนี้ต้องระวังครับสำหรับตำแหน่งอุตสาหะทำนายได้ว่าท่านเป็นคนที่มีความรอบรู้จัดเจนในงานอาชีพหลายอย่างชอบทำงานอดิเรกส่วนตัวหาเงินได้คล่องและชอบสนใจในวิชาการเบ็ดเตล็ดเป็นคนขยันขันแข็งดีเยี่ยมเลยครับสำหรับตำแหน่งมนตรีทำนายได้ว่าท่านจะบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ครอบครัวเป็นสุขมีหลักฐานมีนิสัยใฝ่ในทางบุญกุศลมากมักเผื่อแผ่แก่ผู้คนผู้ยากไร้มีรูปร่างลักษณะดีเป็นที่ชมเชยของคนส่วนมากและได้ผู้มีอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นคนสูงศักดิ์หรือคนที่มียศตำแหน่งดีเพราะคุณเป็นคนประพฤติดีงามและจะได้คู่ครองเป็นคนดีแต่พึ่งพาคู่ครองมักไม่ค่อยได้ครับสำหรับจุดเสียของท่านที่ต้องระวังนะครับคือเวลาท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่มักจะค่อนข้างตรงโผงผางผาดโผนและก็ไม่ค่อยจะนึกคิดหรือนึกตึกตรองอะไรก่อนจะลงมือกระทำจึงทำให้เกิดการเสียหายได้ที่ผ่านมาถ้าอาจจะเสียหายเพราะความใจร้อนและเพราะคำพูดที่พูดแล้วไม่คิดจึงทำให้เสียเพื่อนเสียงานหลายครั้งแล้วครับนี่คือจุดบอดของท่านที่เกิดในวันพุธครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตำราการทำนายดวงด้วยทักษารามัญครับเรียกได้ว่าตำราเทวดาตำราโบราณของพญาโหราธิบดีแหยมวัชรโชติผมเองก็นำมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทำนายดวงกันและดูดวงชะตากันอย่างง่ายๆตามตำราโบราณตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านนะครับฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กิจคอนเฟิร์มได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับอยากดูดวงกิจคอนเฟิร์มโทร 1901111230 ย้ำนะครับ 1901111230 และฝากอุดหนุนนาฬิกากิจคอนเฟิร์มด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ kritconfirm Watch นาฬิกานำโชคก็ออกโมเดลใหม่มาแล้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่มีชื่อที่เป็นมงคลมากเรียกว่ารุ่นโคตรเศรษฐีนะครับต้องบอกท่านเลยนะว่าตอนนี้เหลือเพียงไม่ถึง200เรือนแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบจับจองเลยนะครับนาฬิกานะครับเป็นระบบ automatic แบบ complication เลยคือสามารถบอกวันที่เดือนปีชั่วโมงนาทีวินาทีสัปดาห์โดยมีระบบปฏิทินแบบสมบูรณ์แบบมีพลังสำรอง48ชั่วโมงนะครับพร้อมทั้งตูบิยองนะฮะออกแบบเป็นแชกงหมิวที่ตำแหน่ง6นาฬิกาตำแหน่งธาตุลมซึ่งเป็นตำแหน่งธาตุทองใหญ่ด้วยนะครับส่งเสริมทำให้นาฬิกาใส่แล้วพัดเงินพัดทองและแชกงหมิวออกแบบให้เป็นสีทองด้วยตำแหน่งธาตุทองใหญ่เลยเพราะฉะนั้นใส่แล้วจะหนุนนำเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเด่นชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับด้านหลังของนาฬิกาจะเป็นยันดวงมหาอุดถือว่าเป็นดวงสูงส่งที่สุดเลยนะฮะจากคัมภีร์โบราณของอินเดียกล่าวไว้ว่าลวิอุจโจมหาโพโคมหาปัญโยภวิสติสสิอุจโจมหายโสสุวรรณรัชตะทนังแปลเป็นไทยได้ว่าดวงมหาอุดทรงฤทธิ์กล้ามีวิชาล้ำเลิศประเสริฐสรรบริวารญาติมิตรสนิทกันอุดมครันทรัพย์สมบัติสวัสดีพระจันทร์เป็นมหาอุดจะเป็นคนเจ้ายศมีทรัพย์สินเงินทองมากจะไปณที่ใดๆย่อมมียวดยานพาหนะมีคนสักการะสง่างามในท่ามกลางบริษัทจะได้เป็นเสนาบดีที่มีชื่อเสียงนะครับด้วยความยิ่งใหญ่ของดวงชะตามหาอุดอันนี้ในทางโหราศาสตร์แบรนด์kritconfirmนาฬิกานำโชคเลยได้นำดวงมหาอุดบรรจุลงด้านหลังของนาฬิกาทุกเรือนเป็นที่แรกในโลกนะครับเพราะได้แรงบันดาลใจมาจากเหรียญดวงดีของศาลหลักเมืองเรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่นำมาใช้แต่ดวงนั้นเป็นคนละดวงกันอันนี้เป็นดวงมหาอุดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกท่านเลยว่าดีทั้งนอกดีทั้งในจริงๆและที่สำคัญนะครับผมใส่ดาวโคจรทางโหราศาสตร์ลงไปด้านหลังของนาฬิกา kritconfirm Watch ด้วยนะครับต้องบอกนาฬิกา kritconfirm Watch รุ่นโคตรเศรษฐีตั้งใจจะให้แผ่นดวงของนาฬิกานี้คือที่สุดของดวงดีจึงใส่ดวงมหาอุดลงไปถือว่าเป็นที่สุดสำหรับดวงชะตาทั้งหลายในโลกแล้วนะครับและที่สำคัญด้านล่างครับยังมีคาถาหัวใจเงินล้านสลักลงไปด้านหลังเรือนด้วยทำให้นาฬิกานี้ครบถ้วนตามแบบสหะคือฟ้าเฮงดินเฮงและคนเฮงด้วยนะครับมีสีสีให้เลือกครับเขียวเหลืองแดงส้มราคาเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่ใส่แล้วเหมือนท่านใส่นาฬิกาหลักล้านไม่มีผิดเลยเรียกได้ว่าไฮโซโก้หรูพร้อมทั้งใส่แล้วดวงดีไม่ว่าจะเป็นทั้งการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยการออกแบบในดวงชะตายันมหาอุดคาถาเงินล้านผ่านการปลุกเสกครบถ้วนจริงๆในนาฬิกา kritconfirm รุ่นนี้สนใจท่านสามารถสั่งจองได้ที่ inbox ข้อความในเพจ kritconfirm หรือว่า kritconfirm Watch ก็ได้นะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ